โอ้ย ขอบคุณน้องๆมาก อดทนน่ะเขาอดทนเธอ มันไม่ได้แกล้งมาง่ายๆนะอันนี้คือความพยายามความอดทนของเด็กๆอะเธอ บัลแกเรียมาดีมาก แล้วเอาตัวสูงมาไล่บล็อกหมด สิ่งที่สำคัญก็คือ บอลสูตรเขาก็จับได้ในเซตในเซตสี่ทำให้เขาได้มาเป็นสองสอง ตอนนี้ประเด็นคือ ขอบคุณในความอดทนในความอดทนแล้วก็ บุกกดดันเขา ดีใจ กำไรแล้วปีพวกสองศูนย์สองสามเราชนะแค่สองไงนี่จะชนะสามแล้วดูน้องๆเนี่ยดีใจกันมากๆเลย เมลอนก็มานะคะเมลอนก็มาตอนนี้ โอ้ โอ้ย ไหลหลังปิดเกม โอ้ คือจริงๆแล้วเราอยากจะชนะ สามศูนย์ แต่ว่ามันยากกว่าที่เราคิดนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบัลแกเรียมาดีมากบอลรับเหนียวแล้วก็ตั้งโซนเก่งเขาทำการบ้านรู้เลยว่าไทยจะเสิร์ฟยังไงจะรับยังไง ไทยจะโจมตีเขาด้วยอะไร ตอนนี้ถ่ายรูปหมู่กันอยู่นะคะ โอ้ยดีใจกับน้องๆค่ะดีใจมากๆพวกเธอมันรอดคือ คือเราแพ้ก็ได้นะเพราะบัลแกเรียมาดีแต่วันนี้ เซตห้าพี่บอยบอกได้เลย พวกเขา แบกความกดดันคือทีมบัลแกเรียกดดันเราเยอะมากกดดันลูกเสิร์ฟ กดดันบล็อกเอาบล็อกร้อยเก้าสิบมาบล็อกไล่บล็อกเลย ตัวสำรองเขาร้อยเก้าสิบเนี่ยเปลี่ยนลงมาไล่บล็อก กดดันอะไร กดดันการ บล็อกของเราด้วยการตบเหนือเหนือเหนือบล็อกเพราะฉะนั้นเกมรับเราจะลำบากมาก สังเกตไหมว่าถ้าเรารับแล้วเราตีเขาไม่กลับมาไม่ตายอ่ะเราแย่ เนี่ยคนไทยเยอะมากคนไทยเยอะมากอยากให้ดูบรรยากาศ โหถ้าเราแพ้ขึ้นมาเนี่ยบรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะ โอ้ โอ้ กองเชียร์ไทยที่เสียเงินมาตรงนั้นบัตรเกือบ สามพัน นะ โอ้ดีใจกับทุกคนน่ะ ดีใจเธอมันแบบ กดดันน่ะเธอเข้าใจคำว่ากดดันป่ะคือเรารู้ในบรรยากาศเราเป็นกองเชียร์เรานั่งเชียร์เรายังกดดันเลยแล้วผู้เล่นน่ะ ความคมต้องมาใช่ป่ะอย่างบอบอปีวันนี้ บอบอถูกกดดันมากถูกจี้เสิร์ฟ ถูกประกบบล็อก แล้วโอเคแต่ว่าพี่บอยก็ต้องขอบคุณผู้วันนี้ผู้ก็วิ่งเยอะแล้วผู้ก็ ก็จ่ายบอลแบบหลากหลายมากโดยเฉพาะบอลสูตรนะคะ หนูเต้นเต้นเธอดูเขาเต้นกันเธอดูเขาเต้นกันนู่น เด็กๆก็คงจะหายเหนื่อย อ๋อเต้นแล้ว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  โอ้ ทัดดาวทัดดาวทัดดาวเบอร์ห้านะทัดดาวเบอร์ห้า โอ้ นั่นบอบอเหรอ บอบอกับไก่เหรอ โอ้ยลูกสาวอีร่อนมาล่อนเลย วันนี้บอบอแบกความกดดันเยอะบอบอถูกจับเยอะแล้วบอบอ เสิร์ฟรับเสิร์ฟก็ถูกจี้ใช่ป่ะแล้ว เกมบุกของบอบอบล็อกก็ถูกบล็อกฉ่ำ ส่วนควีนบีมแน่นอนขนาดสับมาเป็นหัวเสาก็ยังโดนบล็อกก็คือวันนี้เกมเราเนี่ยเอาหัวเสาไปเป็นบีหลังเอาบีหลังมาเป็นหัวเสานะ เพราะฉะนั้นในความ ในความหลากหลายของทีมมันเยอะมากวันนี้ค่ะแต่ว่าแม้ว่าเราจะได้ชนะแบบ สามสอง แต่เราก็ชนะไง เพราะฉะนั้นกองเชียร์ก็คงจะดีใจแบบแม่บอยว่าเออมีชัยชนะให้เรามีรอยยิ้มบ้าง แล้วบัลแกเรียก่อนหน้านี้เราบอกเราสิบสามเขายี่สิบกว่าเฮ้ยถ้าฟอร์มแบบนี้เขาดีวันดีคืนนะความเหนียวของเขามา แล้วเขาจะกลายเป็นทีมยุโรปแบบโปแลนด์เป็นทีมยุโรปแบบอิตาลีที่มีตัวสูงแล้วมีโครงสร้างบอลที่แข็งแรง แล้วเขาตีบอลเร็วเยอะด้วยนะ ไม่ใช่เขาจะไม่ตีบอลเร็วเยอะเขาตีบอลเร็วเยอะด้วยนะคะ เลิศ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างนอกเราจะเจอน้องไหมเดี๋ยวพี่บอยไปดูดูหน่อยว่าน้องๆเป็นไงกันบ้าง